อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักหล่ามาแล้วเด้อครับผม มาพบกันในวันที่ สิบเก้า นะฮะมกราคม หกห้า เนาะตรงกับวันเสาร์นะครับผมวันหยุดวันแรกของสัปดาห์นะครับผมในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตนะครับมาแบ่งปันให้สมาชิกทางช่องได้รับชมกันอีกแล้วนะฮะ ก็ไฮไลท์ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีข้อมูลของเจ้ฟองเบียร์เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เลขดับล่างนะฮะแอดสตางค์เนาะ พี่ควายนำโชคเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลที่มาจากชุดล่างฟ้ามีตาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ก็ฝากเลยนะฮะกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยเด้อนะฮะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละก็ไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ แอดขอเริ่มจากข้อมูลสูตรใหม่นะครับเด่นล่าง ทรัพย์เศรษฐีเนาะนะฮะซึ่งวันที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้าไปที่เก้านะครับผมหลักสิบของสองตัวล่างนะครับมาดูงวดใหม่ให้มาแล้ววันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบห้า ก็จะให้มาที่เด่นล่างแปด เก้าแล้วก็ศูนย์ให้มาที่ตัวเดิมเลยนะครับทุกท่านเนาะอ่าใครที่ติดตามนะครับผมของเด่นล่างทรัพย์เศรษฐีรับข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็เป็นสูตรแอดหนุ่มตาคลีเป็นของแท้นะครับผมซึ่งแอดหนุ่มตาคลีนี้งวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่เห็นมาลงให้เนาะก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกทุกท่านด้วยนะครับมาดูงวดใหม่กันเนาะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าจะมีเลขวิ่งบนนะครับให้มาที่สามตัวเดียวในงวดนี้แล้วก็จะมีชุดฟันธงทั้งหมดหกประตูด้วยกันนะครับตั้งแต่สาม เจ็ด เก้าแล้วก็ไปกับหกประตูจนถึงเก้า เจ็ด สามนะครับผมชุดกันเบิ้ลมีสาม สาม ห้า สาม สาม เจ็ด สาม สาม แปดและก็สาม สาม เก้าเด้อนะครับชุดนะฮะชุดการก็จะมีศูนย์ สาม เก้านะครับเจ็ด สาม ห้าและก็เก้า สาม แปดนะครับแอดหนุ่มตาคลีนะครับผมใครที่ติดตามอยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากหนุ่มตาคลีด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแนวทางจากแอดแมงปอปีบางชุดสรุปบนล่างนะครับผมซึ่งชุดนี้แอดก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะฮะก็ต้อง ดูไปก่อนเนาะนะครับถ้ามีข้อมูลมาอีกแอดก็จะมาลงให้เพิ่มเติมนะครับว่าที่ผ่านมานะครับผมเข้าไปที่นะครับสองเก้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่างนะครับมาดูงวดใหม่กันนะครับผมวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับมีชุดสรุปสามตัวบนหกชุดเหมือนเดิมนะครับมีหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปด เจ็ดสี่แปด สี่สองแปด สี่ศูนย์แปด แล้วก็ห้าศูนย์แปดนะครับผม แล้วก็จะมีชุดสรุปสองตัวบนล่างทั้งหมดนะฮะก็แปดชุดเนาะ มีห้าเจ็ด ห้าแปด สี่แปด สองแปด หนึ่งแปด หนึ่งห้า ศูนย์แปด และก็ห้าศูนย์นะครับอ่าชุดนี้ นะฮะเป็นของแอดแมงปอปีกบางนะฮะยังไม่ฟันธงว่าเป็นของแท้หรือไม่นะฮะก็รับชมไปก่อนเนาะนะครับผมชุดเน้นจะเป็นชุดที่ดอกจันไว้หน้าตัวเลขนะครับอขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแมงปอปีกบางด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์พฤหัสนะครับแอดพฤหัสนี้ว่าที่ผ่านมาแอดก็ไม่ได้เซฟข้อมูลวันที่สิบเจ็ดมกราคมไว้ให้เนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่มาในงวดใหม่นี้ก็นำข้อมูลมาแบ่งปันให้นะฮะเผื่อใครที่ขอเข้ามานะครับงวดนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้านะครับมีชุดสรุปสองตัวบนล่างสี่ชุดเน้นๆเนาะมีแปดหก แปดเจ็ด เก้าหกและก็เก้าเจ็ดนะครับส่วนใบนี้ก็จะเป็นใบสามตัวบนนะครับมีสี่ชุดเหมือนเดิม สองแปดหกนะฮะหนึ่งอ่าสองแปดเจ็ด สามเก้าหกแล้วก็สามเก้าเจ็ดนะครับอ่าก็เป็นของอาจารย์พฤหัสนะครับใครที่ขอเข้ามารับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเด้อ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นชุดอัปเดตนะฮะแก้ไขข้อมูลจากแอดบอลเนาะนะฮะก็ อ่าชุดชุดที่หลายคนเห็นนั้นนะครับผมก็เป็นชุดที่คำนวณผิดนะครับทุกท่านแต่ในคลิปนี้นะฮะแอดก็จะมาเป็นชุดอัปเดตให้นะครับผมว่าที่ผ่านมาก็ดับผ่านทั้งบนดับผ่านทั้งล่างเลยนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับมีเลขดับบนนะฮะ ชุดดับบนตั้งแต่หกสองจนถึงสามสามนะฮะทั้งหมดก็เก้าชุดด้วยกันนะครับแล้วก็เลขดับล่างจะมีตั้งแต่ศูนย์หนึ่งจนถึงเจ็ดสี่ให้มาตามนี้เหมือนกันนะครับบางชุดก็กลับให้บางชุดก็ไม่กลับให้ก็ดูดีๆเด้อนะครับทุกท่านเนาะเป็นของแอดบอลนะครับเลขดับคู่บนล่างในงวดนี้ดับตรงๆนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากดับลดต้นทุนแอดบอลด้วยนะครับ สูตรต่อไปนะครับผมก็เป็นสูตรนะครับสรุปสองตัวบนล่างสูตรใหม่แอดลูกชิ้นนะฮะก็คำนวณงวดนี้เป็นงวดแรกนั่นเองนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหกชุดด้วยกันเนาะมีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม และก็แปดสี่นะครับอ่าเป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกของแอดลูกชิ้นนะครับใครที่ชอบเนาะก็อ่าเซฟเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดลูกชิ้นด้วยนะครับสูตรใหม่นะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นสูตรสรุปบนล่างอาจารย์วิมลพวงน้อยนะครับก็ทุกๆงวดนะก็จะมาคู่กับอาจารย์ถนนสายบรรณตราดหรือว่าอาจารย์สมยศเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยฮะก็ไม่เข้าทั้งสองใบเลยนะครับมาดูงวดใหม่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับชุดสรุปนะฮะสามตัวบนของอาจารย์วิมลพวงน้อยนะครับมีชุดเดียวก็คือเจ็ดหนึ่งห้านะครับตัดได้หนึ่งห้าห้าหนึ่งเน้นๆตัวเดียวไปกับบนนะครับทุกท่านแล้วก็สรุปล่างให้มาที่สี่เจ็ดและก็เจ็ดสี่ชุดเดียวไปกลับเหมือนกันนะครับอาจารย์วิมลพวงน้อยใครที่ติดตามของเจ้านี้รับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับส่วนใบนี้ก็จะเป็นใบนะครับสรุปบนล่างของอาจารย์สมยศหรือถนนสายบางนาตราดนะครับมีชุดสามตัวบนสามชุดเนาะ ก็จะมีเก้าสามแปดนะครับห้าสามสองแล้วก็แปดสามเก้านะครับ แล้วก็จะมีชุดสรุปสองตัวบนล่างนะครับที่ให้มาก็จะมีหกสาม สองเจ็ดและก็แปดสามนะครับทุกท่านอ่าสองชุดนี้จะมาพร้อมกันนะครับก็รบกวนแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณ ทุกๆข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นสูตรครบล่างอาจารย์ เค สิบสาม งวดที่สิบหกนะครับทุกท่านเนาะแอดก็เพิ่งจะเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกด้วยนะครับก็จะนำมาแบ่งปันให้เพื่อใครนะฮะชอบนะครับก็จะมีเลขเด่นให้มาที่สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่งและก็สองนะครับสมาชิกก็ไปลองจับคู่กันดูเพื่อจะได้โชคกันนะครับ แล้วก็จะมีชุดที่อาจารย์ท่านจับคู่ให้นะครับมีแปดสี่ แปดห้านะครับแปดเจ็ด แปดหนึ่งและแปดสองนะครับเป็นชุดครบล่างนะครับอาจารย์ เค สิบสาม นะครับผมใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้ก็รับข้อมูลเอาไว้นะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจาก เอส เค สิบสาม ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรร้อยบนระยะสั้นนะฮะ ของดวงดีเนาะของดวงดีนะครับงวดที่ผ่านมา เข้าไปที่หนึ่งหลักร้อยนะครับผมมาดูงวดใหม่กันวันที่ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบห้าเนาะมีหลักร้อยบนศูนย์ หนึ่ง สองและก็สามนะครับผมเนาะใครที่ติดตามอยู่เจ้านี้ก็นะฮะใครที่ชอบก็เซฟเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก แอดดวงดีด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสูตรเลขประมูลหนุ่มขอนแก่นนะครับ ก็วันที่ผ่านมานี้นะครับเข้าไปที่หนึ่งหลักร้อยบนนะครับสำหรับสายวิ่งห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับอาจารย์ท่านนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบห้าเลยเนาะ ก็จะมีเลขวิ่งหรือเลขเด่นบนล่างให้มาที่สามและก็หกนะครับอ่าสามและก็หกนะครับผมใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้ก็รับข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นสูตรคู่โต๊ดบนแล้วก็แต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนอาจารย์เสือคิมชากังราวนะฮะเห็นแวบๆว่ามีสมาชิกบางท่านที่คอมเมนต์เข้ามากันเนาะก็จะมาจัดให้นะครับผม ก็จะมีคู่โต๊ดบนทั้งหมดหกคู่ด้วยกันเนาะมีสาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม สี่ สาม และก็สาม เจ็ด สี่ เจ็ดนะครับผม แล้วก็จะมีชุดแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบหน่วยบนให้มาด้วยนะครับเป็นสูตรใหม่เนาะก็จะมีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็สามนะครับผมใครที่ติดตามของเจ้านี้รบกวนที่จะเซฟเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เสือคิมชากังราวด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสูตรนะครับสูตร ชุดล่างนะครับอาจารย์ฟ้ามีตาเนาะหลายคนก็คอมเมนต์ขอเข้ามาชุดนี้นะฮะหลายท่านเลยนะครับก็จะมาลงให้วันที่ผ่านมาเข้าไปที่เก้าสิบสองนะครับล่างตรงๆเลยเนาะวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ให้มาแล้วนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ชุดสี่หางเหมือนเดิมนะฮะเจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง และก็แปดสามนะครับทุกท่านอ่าใครที่ติดตามของเจ้านี้นะฮะก็เซฟข้อมูลเอาไว้ดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากนะครับฟ้ามีตาชุดล่างสี่ชุดนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปก็จะเป็นสูตรของแอดกิ่งขนมปักกิ่งเด้อนะครับทุกท่านวันที่ผ่านมาเจ้านี้ไม่ผ่านหรือหลุดนั่นเองนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบห้าเนาะจะมีเลขวิ่งเลขพันไปที่แปดแล้วก็ชุดรองให้มาที่เก้านะครับ แล้วก็จะมีชุดสรุปสองตัวบนล่างทั้งหมดนะฮะก็แปดชุดเนาะแปดหางด้วยกันนะฮะมีแปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม และเก้า สี่เด้อนะครับแล้วแล้วก็จะมีชุดสามตัวบนเนาะทั้งหมดสิบหกชุดด้วยกันตามนี้ตั้งแต่หก แปด หนึ่งจนถึงสี่ เก้า สี่นะครับอ่าเป็นของแอดกิ่งขนมปักกิ่งเนาะ ใครที่ติดตามของเจ้านี้ก็รบกวนที่จะแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกิ่งขนมปักกิ่งด้วยนะครับ ต่อไปนะครับผมสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะฮะ ของควายนำโชคแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผมซึ่งก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะว่าที่ผ่านมาเข้าไปที่ สองเก้า นะครับเป็นตัวกลับของ สอง ตัว ล่างนั่นเองเนาะมาดูงวดใหม่กันวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกห้า ให้มาที่ทั้งหมด สี่ หางเหมือนเดิมนะครับมี เก้าสาม เก้าเจ็ด ศูนย์สาม และก็ ศูนย์เจ็ด เด้อนะครับผมอ่าใครที่ติดตามของเจ้านี้ก็รบกวนที่จะเซฟเอาไว้ดูนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจาก ควายนำโชคของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นของเลขดับลดต้นทุนแอดสตางค์เลขดับล่างนั่นเองนะครับเจ้านี้งวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ลงให้เนาะนะครับก็เพิ่งจะมาแบ่งปันให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผม ก็จะมีเลขดับล่างนะครับให้มาที่สองตัวเดียวทุกๆหลักเลยเด้อนะครับเลขดับล่างทุกๆหลักแอดสตางค์วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับอขอขอบคุณข้อมูลจากดับลดต้นทุนแอดสตางค์ดับล่างด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นของรัฐบาลไทยเจ๊ฟองเบียร์เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะฮะหลายท่านก็นะครับอาจจะได้เห็นหลายช่องแล้วที่ลงให้นะครับแต่ชุดนั้นเป็นของปลอมเด้อนะครับก็ในคลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันให้เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับงวดที่ผ่านมานะฮะก็แจ็คพอตแตกเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับ เก้าห้า และ เก้าสอง นะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสิบห้า มาลงให้แล้วนะครับเลขวิ่งเลขฟันไปที่ แปด ตัวเดียว นะครับเลขวิ่ง ฟัน แปด ตัวเดียวเด้อนะครับในงวดนี้แล้วก็จะมีชุด สอง ตัวนะครับบนล่าง แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดเก้า นะครับเม็ดเดียวอัดหนักหนักไปเลยก็คือ แปดสาม นะฮะแล้วก็ชุด สาม ตัวบน สี่แปดสาม นั่นเองนะครับอ่า ใครที่ติดตามของเจ้านี้นะครับชุดสรุปนะฮะบนล่างรัฐบาลไทยเจ๊ฟองเบียร์ของแท้ก็รบกวนที่จะเซฟข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากเจ๊ฟองเบียร์ด้วยนะครับในวันนี้ขอให้เฮงๆต้อนรับวันตรุษจีนนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะแอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามทางช่องบักหล่ามาแล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองรับทรัพย์ตลอดทั้งปี หกห้า เลยนะครับก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม